เปิดชื่อแล้วผู้ประกาศข่าวสองคนจาก เวิร์คพอยท์ ติดเชื้อโควิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด ล่าสุดมีเรื่องราวที่ทำหลายคนตกใจ เมื่อมีข่าวว่ามีคลัสเตอร์สถานีโทรทัศน์ช่องดัง พบผู้ติดเชื้อพุ่งจนกระจายในส่วนของฝ่ายรายการ ฝ่ายข่าว ฝ่ายผลิต และฝ่ายอื่นๆ จากการสอบสวนโรคคาดว่าเริ่มมาจากผู้ชมที่ร่วมทำรายการในห้องส่ง นำเชื้อมาติดทีมงานสตูดิโอ ก่อนแพร่ไปยังฝ่ายอื่นในสถานี ล่าสุดรายการข่าวเช้าเวิร์คพอยท์ ซึ่งดำเนินรายการโดยสุภาพชายบุตรจันทร์ และพรทิพย์โม่งใหญ่ ได้เผยถึงข่าวลือสถานการณ์ของการติดเชื้อโควิด ของผู้ประกาศข่าวและพิธีกร ดารา ในบริษัทเวิร์คพอยท์ว่าท่านผู้ชมครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เวิร์คพอยท์ ได้มีมาตรการเข้มข้น ในการที่จะมีการป้องกันการระบาดของโรคโควิด มีการสวอปให้กับพนักงานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายข่าว ฝ่ายรายการ ผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง ทุกเจ็ดวันมีการทำตลอดเวลา แต่เชื้อก็ยังหลุดรอดมาได้ ทำให้ผู้ประกาศข่าวสองคน คือคุณป่อเปี๊ยะกาลเวลาเสาเรือน และคุณชินธณภัทรติรางกูล ได้รับเชื้อแล้วก็ผู้สื่อข่าวทั้งสองท่านได้เข้าไปรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเรียบร้อย ทางด้านคุณป่อเปี๊ยะก็ฝากขอบคุณมายังแฟนๆรายการข่าว แล้วก็ เอฟ ซี ของเธอที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ รวมทั้งคุณชินธณภัทร ซึ่งขณะนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วง อยู่ในโรงพยาบาลถึงมือหมอเรียบร้อย อีกไม่นานก็จะออกมาพบกับแฟนๆข่าวเวิร์คพอยท์อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย